โปโล ไทเกอร์ อาลี สปอตบ่เข้ามา สปอตยังนอนเซยจ้ะ แมวคือเซา นานเซานมแท้พี่น้อง 2 เดือน คือเขาบ่เซา นอกจากเฮาสิแยกออกบ่ ค่อยสิเซา น่ะ มันกินนมแม่เสยอยู่ น่ะ แม่เขารำคาญ เอาพอแล้ว มื้อนี้บ่ได้ไปไสเด้อจ้ะ อยู่บ้านจ้ะ สวัสดีจ้า สำหรับมื้อนี้กะอยู่บ้านบ่ได้ไปไสจ้ะ บ่ได้ไปหาหน่อเห็ด หาหน่อไม้ บ่ได้ไปยกสะดุ้ง นั่งเบิ่งโทรทัศน์แล้ว เบิ่งลูกเบิ่งหลาน เบิ่งน้องแมวนอนเล่นหยอกกันจ้ะ มื้อนี้เพิ่นนี่อารมณ์ดีจ้ะ โปโล ตัวแม่จ้ะ เล่นโดนละ โดดอยู่ดองดองดองเล่นอยู่นี่ ตัวอื่นเขาบ่เล่นนำ เขานั่งเบิ่ง มื้อนี้อารมณ์ใดบุนี่มื้อ เล่นหัวกุ้ง สองนี่แม่นน้องสปอต อ้าว บ่แม่น บ่แม่นสปอต สปอตนอนอยู่นอก อันนี้อาลีกับไทเกอร์ น้องสปอตอยู่ข้างนอก สปอตนี่เพิ่นสิสีดำจ้ะ มีสีดำ สีดำคาด โปโลนี่มื้อนี้เกิดอารมณ์ใด ดื้อหลาย นี่ นี่ อาลีนั่งมองหมู่ สปอตอยู่ข้างนอกนอน
แม่คือท้องใหญ่บ่แม่น
อันนี้แม่เพิ่นจ้ะ
ลูกนี่สิได้ 2 เดือนแล้วจ้ะ นั่น คนที่โตน้องที่นั่งเบิ่งหมู่เล่นอยู่นี่ เขาชื่ออาลี อาลีหางควัก หางเขาสีสั้นๆ ควักเขาทั้งตัวจ้ะ หางนำโชค อันนี้ก็คือโปโล โปโลนี่จะหางยาวกว่าอาลีนิดนึง แต่ลายบนตัวเขาจะคล้ายๆ กันค่ะ อันนี้ไทเกอร์ อันนี้คือไทเกอร์ ไทเกอร์ ไทเกอร์เอ้ย ไทเกอร์ ไทเกอร์ มีสี่ตัวกัน นี่หางเขาค่ะ เขาสิคือแม่เขา สีออกขาวหลายกว่า แล้วมาจอบเบิ่งกันบัดนี้ เพิ่นนั่นเล่น เล่นหัวกุ้งค่ะ โปโล หมู่นี่มันนอนเบิ่ง จอบเบิ่งกัน เล่นม่วนอยู่ผู้เดียวเลย บ่สนใจไผ
ออกมาชมบรรยากาศ มานั่งแนมจุดยากันยุงให้ยามมื้อคืนจ้ะ หน้าบ้านยุงหลาย ไปเบิ่งนอน สปอตเพิ่นสินอนพักผ่อน
ไทเกอร์กับ
ไทเกอร์มานั่งนำ
สปอตนี่สิ ช่วงนี้สิเป็นนอนใจเย็น
อยู่ได้นำหมูนำแมวนำเป็ดนำไก่ล่ะพี่น้อง เลี้ยงไก่ ไก่ก็เลี้ยงจ้ะ เลี้ยงไก่ ไก่ไข่ ไก่บ้านก็มี หมาก็มี แมวก็มีนะ หมาตัวหนึ่งจ้ะ แต่ว่าอยู่สวนหั่นหมาสองตัว สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮามาชมบรรยากาศลูกหลานเด้อจ้ะ น้องแมว อันนี้เป็นแม่เขาจ้ะ อันนี้ชิบะ ชื่อเขาชิบะ พ่อใหญ่เป็นผู้ตั้งจ้ะ เบิ่งโปโลมันเล่นหัวกุ้งพี่น้อง เล่น เล่นโดนแล้วเด้อจ้ะ เล่นเป็น 20 นาที 30 นาทีแล้วนะ เอาจั่งซี้แหละ เล่นอยู่ดองดอง สงสัยเมื่อยละโปโล เอ้า ยังบ่เมื่อย อันนี้น้องอาลี อาลีนี่เขาสิเป็นคนรักสันโดษจ้ะ พากันตื่นขึ้นมาหิวหลาย เฮ็ดแนวกินให้กินแล้ว ข้าวกับปลากระป๋อง ข้าวบี้ใส่กับปลากระป๋องให้กินจ้ะ มักหลายปลากระป๋อง ป๋องกินมื้อหนึ่งกินสองป๋อง เช้าแลง แล้วเพิ่นนี่กินแล้วสวอยข้าวมั้งพี่น้อง อาทิตย์หนึ่งแล้วนอนเล่นจั่งซี้บ่สนใจกับไผ มันโดนค่อยสิมาเล่นกับหมู่จ้ะ มีหมาตัวหนึ่งพร้อมเด้อจ้ะ ปอมชิ หมาน้อยจ้ะ พันธุ์ผสมดอกพี่น้อง เห็นไปเบิ่งแล้วมันเป็นตาดีโตนอยู่ในกรง พ่อใหญ่ก็เลยซื้อเอา อันนี้ไทเกอร์ ไทเกอร์ครับ ไทเกอร์ ไทเกอร์ก็ดื้อขนาด เพิ่น ขึ้นบ้านใหม่ บ้านใหม่ที่พ่อใหญ่ลาวเฮ็ดให้เนาะ อยู่หลังบ้านจ้ะ หม่องเขาอยู่ ตอนนี้กลางเว็นนี่สิปล่อยออกมาเล่นหน้าบ้าน พอตอนบ่ายๆ สิให้อยู่หลังบ้าน หลังบ้านก็เป็นครัวที่เฮาต่อออกไปจ้ะ นี่เกลี่ยอาหารเกลี่ยหยัง เขาสิอยู่นี่ บ้านเขาสิอยู่นี่ บ้านไม้หนึ่งหลัง แล้วก็กรงให้เขานอน ส่วนมากเดี๋ยวนี้บ่ค่อยเข้ากรงแล้วจ้ะ แต่กี้เข้าอยู่ กระบะทราย เปลือง เปลืองพี่น้อง กระบะทราย อันทรายเขานี่ เพราะว่าเขามันหลายตัวเนาะ อันแมวน้อยมันสิเยี่ยวดูนะ นี่จ้ะ ซื้อถุงหนึ่งนี่ 10 จักกิโล 20 กิโล 10 กิโลหรือ 20 กิโล ได้บ่ถึงอาทิตย์เลยจ้ะ นี่ 10 กิโล เทสองเทื่อจ้ะ เทื่อละ 5 โล นี่ แล้วก็เก็บสู่เช้าสู่แลง เช้าแลงเก็บ อย่างนี้พ่อใหญ่ลาวเฮ็ดเอาเองจ้ะ ไม้เฮาไปตัดเอาอยู่นา ไม้เป็นไม้เนื้อแข็งพร้อมเด้อพี่น้อง เบิ่งลาวเฮ็ด ลางมื้อเขานอนอยู่ในนี่ ลูกสี่ตัว เต็มอยู่ในนี่เด้อพี่น้อง ลางมื้อเขาฮอดแม่ เกินว่านอนกองกันอยู่ เอาไว้หลังบ้านนี่จ้ะ แต่ทำความสะอาดง่าย แต่ว่าเขาไล่หนูไล่แมงให้แหมพี่น้อง กัดหนูจับแมง ทำความสะอาด บ่ค่อยมีขี้เกียจหลาย แต่กี้ขี้เกียจสิหลาย เดี๋ยวนี้เขาขึ้นตามฝาตามหยัง ขึ้นจับขี้เกียจในห้อง ห้องเก็บของ ห้องเฮาสามารถขึ้นได้นะ เขาโดดขึ้นโดดลงได้เนาะ ก็บ่ค่อยหลายจ้ะ หนูก็บ่มี แต่กี้สิมีหนูแล่นหนูฮ้อง เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วจ้ะ ดีอยู่ เลี้ยงแมวก็ดีจั่งหนึ่ง เลี้ยงหมาก็ดีจั่งหนึ่งพี่น้อง แต่กี้บ่เคยเลี้ยงจักเทื่อแมว พ่อใหญ่เพิ่นเห็นหมู่เพิ่นเลี้ยงมันแล้วเป็นตาฮัก แต่ว่าขนมันโลนหลาย มันปล่อยออกมา มันสิมานอนพี้ อ้าว น่ะ แม่เพิ่น เพิ่นสิกินนม เพิ่นเล่นหลายเด้ โปโลที่เพิ่นดื้อๆ ว่าหั่นน่ะ โดดดองๆ น่ะ เพิ่นเมื่อยแล้วเด้ มา เมื่อยแล้วบ่อีหล่ะ สี่โต มีโตผู้ตัวเดียวบ่ เบิ่งนี่จ้ะ เบิ่งเพศบ่เป็น นั่นน่ะ เห็นบ่ เป็นแมงสิตอด นำแมง มันสิโดด มันสิโดดได้จั่งใด เขาบิน หาหม่องนอนน่ะ แยกตัวกันไปนอนแล้วบัดนี้ แม่ก็ไปนอน
ไทเกอร์ก็นอนแล้ว เมื่อยบ่ไทเกอร์ โปโลนี่บ่เมื่อย
เขานอนหมดแล้วจ้ะ แต่ว่าเธอยังบ่นอนเลย เธอยังนั่งเล่นแกนั่นแกนี่อยู่ สิได้ 2 เดือนแล้วจ้ะ แป้งมาทาให้ บ่ค่อยมีหมัดมีเม่น ทีแรกมีหมัด มาจักว่ามาแต่จั่งใดพี่น้อง หมัดขึ้นเพิ่น แล้วเบิ่งนอน น้องก๊อต พ่อใหญ่ตั้งชื่อให้จ้ะ อ้าว มื้อนี้โปโลเป็นหยัง กวนแต่เขาเนี่ย บัดนี้ขึ้นมากวนเขาแล้วพี่น้อง มาหันไปกวนไปกินหัวมังกุ้ง บัดนี้อาลีเขานอนอยู่มากวนเขาแล้วบัดนี้ อย่าเฮ็ดให้กัน อย่าหยอกกัน แยกกันไปนอน ก็ไม่ใหญ่หูเขา ใหญ่หูเขา เอา หามัดให้กัน หาเม็ดให้ หาเม็ดให้กัน เขาหงุดหงิด เขาอยากพักผ่อน เจ้าของก็มาหยอกเขา น่ะ น่ะ เขาหงุดหงิดแล้วเด้นะ โปโล อย่าเฮ็ดให้กัน เขาอยากพักผ่อน ลูกบ่ยอมวางเขาเด้พี่น้อง เล่น เล่น มื้อนี้มันเป็นอันใดบุเพิ่นน่ะ อารมณ์ใดบุ น่ะ เขาบ่เล่นนำ นั่น ตกตาย บ่ได้ไปยกสะดุ้งจ้ะช่วงนี้ เพราะว่าฝนงด ฝนรินอยู่ แต่ว่าน้ำมันบ่หลายเนาะ เลยบ่ไป ไปมันบ่ค่อยได้ก็เลยบ่อยากไป อยู่บ้านพักผ่อน เดี๋ยวสิตอนปลาลงน้ำมากเนี่ย ค่อยสิไปใหม่เนาะจ้ะ นั่น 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 เขาเฮ็ดให้ซอเด้ ตาย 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 เขากัดบัดนี้ อย่ากวนกัน อย่ากวนกัน ชมบรรยากาศอยู่บ้านเด้อจ้ะมื้อนี้เด้อ บ่ได้ไปไส เบิ่งลูกเบิ่งหลานหยอกกันอยู่นี่ล่ะ สำหรับคนรักสัตว์ สัตว์เลี้ยงเนาะจ้ะเนาะ